เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ที่กองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บางกอกเชฟแชริตี้ บ้านแม่หลองใต้ อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจัดตั้งโรงเรียนนี้ขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เดิมเป็นศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านแม่หลองใต้ มีบริษัทกูเม่วันฟู้ดเซอร์วิสสนับสนุนงบประมาณจัดสร้างอาคารเรียน เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา ให้แก่เด็กและเยาวชนในถิ่นห่างไกล ปัจจุบันมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รวม หนึ่งร้อยสิบห้า คน ที่ผ่านมาดำเนินกิจกรรมโครงการตามพระราชดำริต่างๆ ประสบผลสำเร็จดี นักเรียนทุกคนเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปากาเกยอ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงสมวัย มีอาหารเพียงพอบริโภคครบห้าหมู่ สามารถฟังพูดอ่านและเขียนไทยได้ ครูตำรวจตระเวนชายแดนใส่ใจดูแล พยายามพัฒนาทักษะการสอนให้นักเรียน เรียนรู้ศึกษาและค้นคว้าจากสิ่งใกล้ตัว เพื่อให้เกิดกระบวนการพัฒนาทางความคิดที่สำคัญคือเน้นพัฒนาการอ่าน เขียน อย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมรักการอ่าน สะกดคำพื้นฐาน และประเมินผลทุกสัปดาห์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนต้น ทำคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ได้ดี สอบเลื่อนชั้นได้ทุกคน ส่วนนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลาย มีคะแนนเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ สูงกว่าระดับประเทศ เมื่อสำเร็จการศึกษาจะไปเรียนต่อที่โรงเรียนล่องแพวิทยา อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบเอ็ด อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในอนาคตโรงเรียนจะเน้นพัฒนาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้นักเรียนมีโอกาสเรียนรู้ได้ทันยุคทันสมัย ด้านการขยายผลสู่ชุมชนที่เด่นคือการส่งเสริมให้ชุมชนปลูกผักชายา หรือคะน้าเม็กซิกัน ปลูกง่ายให้ผลผลิตทั้งปี นอกจากนี้ยังส่งเสริมด้านสุขภาพอนามัย สร้างชุมชนให้น่าอยู่อาศัย แนะนำให้คัดแยกจำกำจัดขยะอย่างถูกต้อง ทำให้บ้านเรือนสะอาดปราศจากโรค การดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริต่างๆ ทั้งด้านโภชนาการ สุขอนามัย วิชาการสหกรณ์และการเกษตร เป็นกิจกรรมหลักช่วยพัฒนาให้เยาวชนในถิ่นทุรกันดาร มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ซึ่งผลการพัฒนาจากโรงเรียนยังขยายสู่ชุมชน เกิดการพึ่งพาตนเอง เกิดชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืนตลอดไป โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน มีแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลอมก๋อย โรงพยาบาลแม่ตื่น ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป และบริการด้านทันตกรรม มีนักเรียนและประชาชน รับบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อและกระดูก และระบบทางเดินหายใจ เวลา สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหริภุญชัย อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน เริ่มจากปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พลตรีเจ้าจักรคำขจรศักดิ์ เจ้าผู้ครองนครลำพูน และเพื่อนๆได้รวบรวมโบราณวัตถุในท้องถิ่นไปเก็บไว้ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย รวมกับวัตถุอื่นๆที่มีอยู่ในวัดมาจัดแสดง ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กรมศิลปากรได้จัดสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ขึ้นใหม่ พระธรรมโมลีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัยในขณะนั้น จึงมอบโบราณวัตถุจำนวนกว่า สองพัน ชิ้น ให้นำมาจัดแสดงร่วมกับโบราณวัตถุที่ประชาชนบริจาค และโบราณวัตถุที่ย้ายมาจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัจจุบันมีโบราณวัตถุอยู่ในการดูแลกว่า สามพัน รายการ นำมาจัดแสดงกว่า เจ็ดร้อย รายการอาทิ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ขุดพบแหล่งโบราณคดีบ้านวังไฮ มีกลุ่มโครงกระดูก สามสิบหก โครงกระดูก พร้อมด้วยของอุทิศจากประเพณีฝังศพ การทำการเกษตรกรรม และพบลูกปัดสร้อยกำไลในหลุมศพ ทำด้วยหอยทะเลและหินควอตซ์สำริด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขุดค้นพบแหล่งถลุงเหล็กโบราณ อำเภอลี้จังหวัดลำพูน สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นราว สองพันสามร้อย ปีมาแล้ว ส่วนยุคก่อนประวัติศาสตร์ พบหม้อลายเชือกทาบ ขวานหินกระเทาะ ขวานหินขัด อายุกว่า สี่พัน ปีเป็นต้น ยุคทวารวดี ต่อเชื่อมกับยุคหริภุญชัย พบประติมากรรมศีรษะบุคคล การแต่งกายคล้ายชาวต่างชาติ รูปสตรี เศียรพระพุทธรูป พระพุทธรูป และพระพิมพ์ และยังมีงานศิลปกรรมแบบหริภุญชัย อิทธิพลพุกามและเขมร โบราณวัตถุสมัยล้านนาที่ได้รับอิทธิพลจากหริภุญชัย เช่น ต้นกำเนิดพระเชียงแสนสิงห์หนึ่ง ศิลปกรรมกลุ่มที่แสดงลักษณะพื้นเมืองประจำท้องถิ่น อาทิ สกุลช่างพะเยา ช่างล้านนา หรือล้านนาตะวันออก ยุคฟื้นฟูล้านนาส่วนใหญ่เป็นงานหัตถศิลป์ประณีตศิลป์ที่ใช้สำหรับถวายพระ เช่น ดอกไม้เงิน ดอกไม้ทอง ช้าง และม้า แสดงถึงการสืบทอดเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมล้านนายุคฟื้นฟู ภายใต้กลุ่มช่างฝีมือไทยลื้อ ไทยยอง และการผสมผสานเอาศิลปะแบบรัตนโกสินทร์มาใช้อย่างกลมกลืน ส่วนชั้นล่างของพิพิธภัณฑ์จัดแสดงจารึกพบโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพในจังหวัดลำพูน พะเยา และเชียงราย เป็นศิราจารึกสมัยหริภุญชัย จารึกด้วยภาษามอญโบราณ มีอายุเก่าสุดอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด มีทั้งภาษามอญโบราณกับภาษาบาลี และจารึกสมัยล้านนา ใช้ภาษาไทยล้านนา มีอายุในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหริภุญชัย เปิดให้เข้าชมวันพุธถึงวันอาทิตย์ ตามเวลาราชการ ปิดวันจันทร์ วันอังคาร และวันหยุดนักขัตฤกษ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดจามเทวี อำเภอเมืองลำพูน ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปในวิหาร ทรงถวายสังฆทานแด่พระครูนิวิตธรรมโชติ เจ้าอาวาสวัดจามเทวี และพระอานนท์พรหมวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจามเทวี เดิมชื่อวัดกู่กุด ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า พลตรีเจ้า จักรคำขจรศักดิ์ เจ้าผู้ครองนครลำพูน ได้นิมนต์ท่านครูบาศรีวิชัย ช่วยบูรณะวัดจามเทวีอีกครั้ง นับตั้งแต่นั้นมาวัดจามเทวีก็เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน ภายในวัดมีโบราณสถานอาทิ รัตนเจดีย์ เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมประดิษฐานพระพุทธรูปปางยืน จากนั้นทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสุวรรณจังโกฏเจดีย์หรือเจดีย์กู่กุด ซึ่งไม่มีประวัติชัดเจนในการสร้าง แต่ตามตำนานมีความเชื่อว่าเจดีย์สุวรรณจังโกฏที่พระมหันตยศพระโอรสทรงสร้างเพื่อบรรจุอัฐิพระนางจามเทวี หรือเจดีย์มหาพลที่พระเจ้าอาทิตยราชทรงสร้างขึ้นที่ทุ่งมหาพล เพื่อเป็นที่ระลึกเมื่อครั้งชนะสงครามกับกองทัพระโว จากนั้นทรงจุดธูปเทียนบูชากู่อัฐิครูบาศรีวิชัย ซึ่งประดิษฐานอยู่บริเวณสถานที่พระราชทานเพลิงศพครูบาศรีวิชัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงศึกษาธิการมีบทบาทหลักในการสนับสนุนการดำเนินงานขับเคลื่อน การเสนอชื่อครูบาศรีวิชัย ให้ได้รับการยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมและสันติภาพ ในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาลครูบาศรีวิชัย ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต่อยูเนสโก ครูบาศรีวิชัยเกิดที่บ้านปาง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ด้วยจริยวัตรอันเคร่งครัดของท่าน ทำให้เกิดแรงศรัทธาแก่เหล่าพุทธศาสนิกชน ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างทางเดินขึ้นดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ ได้เป็นผลสำเร็จ นอกจากนี้ครูบาศรีวิชัยยังได้จัดการสังคายนาพระไตรปิฎกฉบับล้านนาไทย รวมทั้งการสร้างและบูรณะวัดต่างๆ จนได้รับขนานนามว่าพระครูบาศีลธรรมเจ้า ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน